สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของบริษัท Legacy นะคะ ซึ่งบริษัท Legacy เนี่ยได้ support นะคะช่องทางให้เราเนี่ยด้วยกันถึง ห้า ช่องทางด้วยกันเลยนะคะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะก็คือทุกคนนะคะสามารถเข้าเดินไปซื้อโดยตรงนะคะที่ช็อป Legacy นะคะจะมีเจ้าหน้าที่จะมี staff นะคะ คอยให้บริการทุกคนอยู่นะคะที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนช่องทางที่สองนะคะก็คือผ่านทาง call center นะคะ say hello ไปได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ รอรับข้อมูลทุกท่านอยู่เลยนะคะ ส่วนช่องทางที่สามนะคะก็จะเป็นผ่านทางแอป MyMart นะคะ และช่องทางที่ สี่ ก็คือ Line at Legacy Chat นะคะ ช่องทางสุดท้ายเลยนะคะก็คือผ่านทางเว็บไซต์ Legacy เลยค่ะ เดี๋ยวช่องทางที่ สาม ถึงช่องทางที่ ห้า นะคะนุ่นจะมีรูปประกอบด้วยนะคะยังไงทุกคนรอชมได้เลยนะจ๊ะ
ช่องทางที่ สาม นะคะก็คือแอป MyMart ทุกคนสามารถโหลดติดไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะถ้าหากเรานะคะไม่เข้าล็อกอินเนี่ยจะเป็นราคาที่เป็นราคาปกตินะคะ ราคาขายนะคะ สามารถให้คนที่ไม่เป็นสมาชิกดูได้ และส่วนคนที่เป็นสมาชิกก็กดที่โปรไฟล์แล้วก็ใส่รหัส username password ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นสินค้าที่มีราคาสมาชิก และก็ราคาขายอยู่ด้วยนะคะอ่าเลือกสินค้าได้เลยค่ะ จะมีรายละเอียดชี้แจง กดปุ๊บกดเลือกเพิ่มในตะกร้าเลยค่ะ ตรวจสอบเรียบร้อยไม่เอาอะไรเพิ่มก็กดตกลงนะคะ ซื้อตอนนี้เลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้ Legacy จัดส่งให้ภายใน หนึ่งถึงสาม วัน หรือว่ารับที่สาขานะคะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็จะกดเลือกรับที่สาขานะคะ อ่ะเลือกเลยสาขานะคะก็มีทั่วประเทศเลยนะคะ กด แล้วก็พอเลือกเสร็จก็จะให้ยืนยันด้วยนะคะ นุ่นเลือกเป็นสาขาหาดใหญ่ กดซื้อตอนนี้คุณต้องการรับสินค้าสาขาหาดใหญ่ยืนยันนะคะ คราวนี้นะคะก็มียอดนะคะ มียอดปกติกับยอดโฮนะคะ วิธีการสั่งซื้อโดยแอป MyMart นี้นะคะ จะเป็นการสั่งซื้อกับบัตรเครดิตเท่านั้นเลยนะคะ คนไหนที่มีเนี่ยก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ กดชำระจ้า เรียบร้อยเป็นการเสร็จสิ้นแล้ว สั่งซื้อสินค้าแบบที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็น Line at Legacy Chat นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปใน Line แล้วก็พิมพ์ at sign Legacy Chat ได้เลยค่ะ ทักบอกเจ้าหน้าที่นะคะว่าประสงค์จะสั่งซื้อสินค้า เจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์มาให้นะคะ แล้วก็สามารถกรอกแบบฟอร์มได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะอันดับแรกก็คือเราก็ใส่รหัสสมาชิกต่อด้วยนะคะ ชื่อของเราเองเลยนะคะ ชื่อของรหัสสมาชิก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ใครเป็นผู้ดำเนินการนะคะ เป็นตัวเราเองหรือเราสั่งซื้อให้ทีมงานนะคะ แล้วก็ระบุประเภทการสั่งซื้อเป็นปกติหรือว่าเป็นแจงยอด คราวนี้นะคะก็ให้ระบุสินค้าที่เราต้องการประสงค์จะสั่งเลยค่ะ นุ่นสั่งเป็นรีบอนนะคะ จัดรับที่สาขานะคะ แล้วเลือกสาขาได้เลยนะคะ แล้วใครเป็นผู้รับนะคะ เป็นชื่อตัวนุ่นเองนะคะ หรือทุกคนนะคะจะใส่ชื่อคนที่มอบหมายให้มารับก็ได้ แต่คนคนนั้นจะต้องเป็นนักธุรกิจใน Legacy เท่านั้นนะคะ และสามารถเลือกเป็นจัดส่งสินค้าตามที่อยู่ที่เราระบุในหน้าเว็บหรือผังองค์กรได้เลยนะคะ คราวนี้ก็เข้ามารับสินค้าที่ช็อปเอง รับใบเสร็จนะคะ การชำระเงินแบบโอนค่ะ หรือประสงค์บัตรตัดบัตรเครดิตก็ได้นะคะ กดส่งไปได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะ confirm order โดยส่งมาให้เรานะคะ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็เราก็ทำการโอนเข้าไปในบัญชีของ Legacy ได้เลยจ้า แล้วคราวนี้เจ้าหน้าที่ก็รับยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะแบบนี้ การสั่งซื้อแบบที่ห้านะคะ ก็คือการสั่งผ่านหน้าเว็บนะคะ เป็นเว็บเดียวกับที่ทุกคนดูผังองค์กรเลยค่ะ ไปที่ซื้อของออนไลน์นะคะ ก็จะขึ้นหน้าซื้อของมาให้เรานะคะ เราก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ต้องการประสงค์ซื้อแบบไหนมีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Legacy Studio เป็นโปรโมชั่นนะคะ หรือสินค้าต่างๆนะคะ นี่เลือกได้เลย นี่นุ่นก็จะเลือกให้ดูนะคะ สามารถกดได้เลย อันนี้นุ่นจะเลือกในโหมดของสั่งซื้อรีบอนนะคะจ้ะนุ่นก็เลือกรีบอนหนึ่งเซตนะคะ กดไปที่ตัวนี้เลยสีเขียวๆเนี่ยค่ะ นี่กดเลือกนะคะ แล้วก็ให้ดูข้างบนนะคะที่เป็นรูปตะกร้าสีเขียวนะ กดดูออเดอร์นะคะ ไปเลย กดปุ่มสีแดงได้เลยค่ะ ก็ตรวจสอบเช็คออเดอร์ของเรานะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถูกต้องนะคะ ก็กดปุ่มสีเขียว process to check out ได้เลยจ้า คราวนี้มาดูข้อมูลผู้ทำรายการนะคะ เช็คดูนะคะว่าเป็นชื่อของเราหรือเปล่า หรือเรานะคะต้องการจะสั่งซื้อให้ทีมงานนะคะ ก็ใส่รหัสไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Search ค่ะ จะมีชื่อออกมานะคะ กดเลือกชื่อได้เลยค่ะ เป็นยอดปกติหรือแจ้งยอดนะคะ แล้วคราวนี้นะ สามารถเลือกแบบรับสินค้าที่ช็อปได้นะคะ เราก็เลือกสาขาสินค้าที่เราจะรับนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลนะคะ อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ อีกแบบนะคะก็จะเป็นตามที่อยู่จัดส่งนะคะ ให้กด Mail Address นะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนที่อยู่ที่จัดส่งได้นะคะ แต่อย่าลืมเข้าไปเพิ่มข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ เมื่อตรวจสอบออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีค่า ถ้าเกิดว่าน้ำหนักไม่เกินนะคะ ก็จะไม่มีค่าขนส่งนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อย คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ ตอนนี้มีแบบระบบสแกน คิว อาร์ Code หรือจะตัดผ่านบัตรเครดิตนะคะ แล้วแต่เลือกได้เลย เสร็จแล้วก็ Confirm Order ได้เลยค่ะ ถ้าหากไม่รู้นะคะว่ากดเลือกแบบสแกนยังไง ให้กดปุ่มสีเขียวหรือสีแดงตามที่เราทำการคีย์ข้อมูลอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีย์กับคอมพิวเตอร์หรือว่าคีย์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ บริษัทก็ได้เอื้ออำนวยเรานะคะ มีวิธีการการสแกน คิว อาร์ Code แจ้งเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ดีมากๆเลยนะคะ บริษัท support เราทุกทางเลยนะคะ ง่ายและสะดวกมากเลย เมื่อศึกษาข้อมูลการสแกน คิว อาร์ Code การจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากดยืนยัน Confirm Order กันได้เลยค่ะ แล้วคราวนี้ก็ไปถึงเวลาการจ่ายเงินของเราแล้วนะคะ บริษัทจะมีเวลาให้นะคะ ทั้งหมด สิบ นาทีด้วยกันนะคะ เราก็กดปุ่ม Pay Now ได้เลยค่ะ แค่นี้เองก็สั่งซื้อสินค้าใน Legacy เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เป็นไงคะทุกคนสะดวกสบายแสนง่ายนะคะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ว่าจะใช้ช่องทางไหนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะนุ่นฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ